ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องสีผมค่ะ สีผมที่ฟอสอยากจะนำเสนอวันนี้นะคะ จะเป็นสีผมออกเทาๆน้ำตาลนะคะ สีผมเนี้ยจะเป็นสีผมที่ฟอสอยากทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่ากรรมวิธีในการทำนะคะไม่ง่ายเลยค่ะ มีขั้นตอนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวฟอสจะเล่าให้ฟังเลยค่ะ
แล้วเรื่องของการฟอกสีผมนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องลงตัวน้ำยาฟอกเนี่ยสองรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเราลงเพื่อจะให้ผมเราเนี่ยจากสีดำหรือสีเข้มนะคะ กลายเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ ปกติเนี่ยเทคนิคในการลงนะคะ เพื่อไม่ให้ผมเสียเนี่ยฟอสไปทราบมาว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าการลงแบบไฮโดรเจนทั่วไปคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้ผมเราเนี่ยเสียแล้วก็ช็อตได้ง่ายนะคะ เราก็เลยจะใช้วิธีลงไฮโดรเจนแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ทิ้งระยะนานหน่อยนะคะ คือจากปกติถ้าเราลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะทิ้งไว้แค่ประมาณ ยี่สิบ นาที ถ้ากรณีเราลงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องทิ้งไว้ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะเมื่อฟอกสีรอบแรกนะคะ เราจะได้สีผมที่ออกเป็นเหลืองๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะลงสีเทาหรือว่าสีพาสเทลอ่อนๆเนี่ย เราจะต้องกัดรอบที่สองนะคะ คือเวลากัดรอบที่สองเนี่ย เราจะต้องกัดจนสีผมเราเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ เราใช้ไฮโดรเจนน้อยเพื่อรักษาสุขภาพของเส้นผมนะคะ ก็คือใช้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ลงสองรอบนะคะ ห้าสิบ นาทีสองรอบค่ะแล้วสีผมนะคะ หลังจากที่เราฟอกไปสองรอบนะคะ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ คือมันจะออกสีเงินเงินเทาๆนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่ามันอ่อนไปนะคะ กรณีที่เราสระไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสีผมมันจะออกไปเรื่อยๆเองค่ะ
หลังจากที่เราได้สีผมสวยๆตามที่เราต้องการนะคะฟอนมีเทคนิคอีกอันนึงนะคะ ที่อยากจะแนะนำเป็น product ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยคือจริงๆอะฟอนไป search มาว่าคนนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะ มันจะเป็นของโลแลนนะคะ มันจะเป็นแชมพูที่เพื่อไว้รักษาสีผมนะคะ เวลาที่เราฟอกสีผมมาเนี่ย โดยเฉพาะการที่เราทำสีผมอ่อนๆ อย่างเช่นพวกสีเทา สีบลอนด์ สีเขียวอะไรเงี้ยนะคะ ถ้ากรณีเราสระผมธรรมดาไม่รักษาสีผมนะคะสีผมมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆ อาจจะออกมาเป็นเขียวหรือสีเพี้ยนๆได้นะคะ หรือเป็นเหลืองอะไรก็ว่าไป แต่ทีนี้กรณีสีผมเทาแบบเนี้ย มันจะเป็นสีที่เรียกได้ว่าสีเฉดอ่อนที่สุด แล้วก็หลุดง่ายที่สุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้สีผมเทาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราต้องใช้แชมพูรักษาสีผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองยี่ห้ออื่นก็ลอง search แชมพูรักษาสีผมสีเทานะคะ ปกติเวลาเราใช้แชมพูรักษาสีผมเนี่ย เราจะต้องใช้แชมพูเฉพาะสีนั้นๆของเรานะคะ อย่างเช่นเทาก็คือสีเทา หรืออย่างบางคนทำสีแดงมาก็รักษาสีแดง บางคนรักษาสีม่วง สีชมพูอะไรก็คือไม่สามารถใช้ข้ามหรือ cross กันได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าพวกร้านทำผมทั่วไปเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าฟอนแนะนำนะคะ ถ้ากรณีที่คนที่อยากจะให้สีมันหลุดออกมาเป็นออกเขียวๆหรือเป็นบลอนๆนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติได้เลย คือไม่ต้องใช้แชมพูตัวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปหน้านะคะ มีอะไรรีวิวสนุกๆ เดี๋ยวฟอนจะมาทำรีวิวให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ